แต่คนว่าเพื่อพองเลย ฟ้องเองโลด
ปูน
ปูนปูน
อืมปูน ตักเจ้า
นะ
กี่ปูน
น้องจ้อย
มาละ ไงเอาเอาตัวนี้ไป
ครับครับครับอ่ะครับลูกพี่ครับ อ้าวปะชนีบ่
บ่ตักทางลุ่มเออ นั่นไหม
โอ้ยลืมเห็ดหยอกเห็ดทับตีนเลยเว้ย
อือหือ
เจ้าห้องกว้างเลยบ่เจ้ามากินดีเนาะ
บ่เจ็บดอก
บ่เจ็บบ่ เอาพี่น้องเนาะ อ่าเปิดภาพขึ้นมาครับ
นั่นแหละมันไม่นั่นได้ล่ะมันไม่เก็บ
อยู่กับพ่อแก้วเลยนี่พี่น้องเนาะ
อันนี้ป่าได้
อืม
อ่าสบายดีเด้อพ่อแก้วเด้อ
โอ้ยสบายดี
เด้อ ฮะพี่น้องเอ้ย อืม ก็เพื่อนน้องจ้อยเนาะ เฮ้สิแล้วเดี๋ยวน้องจ้อยได้จักแถวกินนี่
แค่นี้
คนหนึ่ง
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
แต่แถวเดียว
โดย
เออของไผ่แถวน่ะ
บ่ค่อย
อ่ะตัวนี้ได้สะ
ฉลาดญาติ
เออสลาญาติ
โดยแล้วเฮ็ดเฉลี่ยแล้วญาติ
เออสั่นเลยได้สองแถวสามแถวแล้วเนาะ
โดย
โอ้ยบ่ดีน้องสลานี่
ญาติเด้ก่องามเนาะ
โอ้ ย เนี่ยยังคานหนึ่งนี่เอาได้แม่เจ้านี่พอดีแล้วเด้อได้นี่
เองนะ ตักพูดให้เพิ่น
ฮะ ป้าให้พ่อแก้วก็
โดย
โอ้นั่นนั่นบ่ อืมพี่น้องเอ้ย เอาคนอื่นเบิดกล่าวทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่อง YouTube น้องผัดชัย Channel อีกคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่า
โอ้ย
อ่า กินยังก่อนนี่
กินปลาทู
ปลาทูคือปลาคือ
รู้จักอีก
แม่นจะว่าปลาทู
แม่น
คืออันปลาหมึกแท้กินคือปลาหมึกเวียดขายฮะ
อืมกินปลาทูพุ่นเหรอ
ปลาทูมาแต่ไสนี่ให้ปิ่ง
บ่ฮู้
ดาวเพิ่นละว่า
เออ
มันไม่เก็ตมันดิ
โอ้
เลย
คือว่า
ไปหาดูตามป่าได้น้องจ้อย
ไปหาหนูอยู่ป่าได้เด้
น้องจ้อยนี่
จ้อย
<laughs> ดังดีก็ฮอตอันสุนัขเนาะ <laughs> เออสุนัขคือยังน้องจ้อย <laughs> ดังดีนี่นี่โหมานเด้เขาป่าเขาดงนี่เนาะ <laughs> ได้เรื่องอยู่จักนี่พี่น้องเอ้ย
หาหาพานเนาะ
เออ
ร้อยแล้วแหละนี่
<laughs> อันนี้ภาพพาอันเป็นตาพาไปดงนำอยู่ได้เนาะ คือสิมานว่ะ <laughs> ดังดีแบบนี้นี่ เขาเอิ้นดังหากินเขาเอิ้นเนาะ <laughs> เอ๊ะยังขาดเดียวหนึ่งพี่น้องเนาะคือสิแล้วอยู่ดอก อ่ามื้อแลงคือสิได้เทบ่มื้อแลงนี่ มันแห้งเขาเดียวเนาะนี่เนาะ อ่าแสงคือแบบมันมืดถ่ายรูปให้พวกแก้วอ๋อจากบาทงามๆพี่น้องเอ้ย อ่า นะแล้วก็สิแล้วไอ้น้องจ้อยเขาเดียวหนึ่ง อืม
ไว้ฮะ ฮะ ไอ้คนบล็อกนี่ทอง ทองอีกโลด
ปูน
ปูนปูน
อืมปูน ตักเจ้า
นะ
กี่ปูน
น้องจ้อย
มาละไงเอาตัวนี้ไป
ครับครับครับอ่ะครับลูกพี่ครับ อ่ะปะชนีบ่
บ่ตักทางลุ่มเออ นั่นไหม
โอ้ยลืมเห็ดหยอกเห็ดทับตีนเลยเว้ย
อือหือ
เจ้าห้องกว้างเลยบ่เจ้ามากินดีเนาะ
บ่เจ็บดอก
บ่เจ็บบ่มึงเอาใหม่เอาใหม่
ปูนละล่ะเจ็บยัง
แม่นบ่ อืม
โอ้เด็ดหักเลยเนาะ
อืม
อยู่แถวชิโน่ก็แดดบ่
บ่ บดใดเอาอหลี ต่างกันได้บางมือฮะคือว่านนี่ฮะ ตอนแรงฮะเด้ตอนทำมือฮะ
บด
เออทางนี้ฮะครึ้มคือฝนสิตกทางนั้นฮะ
แดด
แดดออกเชยทางนั้นฮะ
อืม
เอามือน่ะเด้มือเฮาสิเข้ามาหาถามน้องจ้อยว่าทางนั้นเออทางนี้ฝนตกบ่ทางนั้นฝนตกได้มือน่ะฮะ
อืม
มือน่ะ มันบ่คือกันใด
มื้อนี้ท่านน่ะโซชิผมเนาะทางสโน
เออ
ทางพี่แดด อย่างนั้น แดดก็บ่ฮ้อน
<laughs> เพิ่นก็ย้ายอันเพื่อนน้องจ้อยนี่ไปเฮ็ดอยู่พุ่นก่อนแล้วจึงยกมาอีก บ่อนใดห่มเลยย้ายไปเฮ็ดบ่อนนั้นเลย
บ่ย้ายดอก ต้องย้ายไหมเนาะ อย่างนี้พอละ
แล้วเราไปเฮ็ดอยู่บ่อนห่มเด้ ได้ก้อนนี่บ่ได้เออบ่ได้น้อยโพด
อะไร หน่อยพอ
เรียบร้อยแถวหนึ่งเนาะ อืม อืม เบิ่งน้องลากอบัดนี้พี่น้อง ยังปูนเบิดเลย
โดย
โอ้เราสิมาเบิ่งกอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีพ่อบ้านเพิ่นมาแล้วแบบคืนเงินมาละ
โอ้เฮ็ดแนวนี้เอาบ่คานมันน้อยบ่
ถามสร้างไงเพิ่น สร้างไงเพิ่นเท
เออ
บ้านบ้านเพิ่นมายัง มาจับไป
เออเออ
จับผู้ชาย
เอ้าบ้านมาแล้ว
หืม เพิ่นมาจับบ่ เฮ็ดบัดนี้เนาะ
นี่ละปูนเบิดละ
เพิ่นมาให้เจ้าได้บ่ให้เจ้า
อืม
บ่ให้เจ้าเจ้ามา
อืม ทางเว้าแท้เนาะ
ย่านเนาะมัน
เออว่ามันตาย้านแท้
ย่านบ่
อืมนั่นเลย อ่าพวกเกาะพวกแก้วกอตัวนี้เห็นเบิดก่อนเนาะ
อ๋อ
กระเทิน
นั่นล่ะเห็นนี่เนาะ
อืม บุญก็มี
ขาน้อยบ่นี่
เช็คแล้วผลว่าเจ้าเจ้าเฮ็ดผลว่า ผลว่าเจ้าก่อคานนี่
ว่ามาโทษพ่ออีกเลย
หืม
มาโทษพ่ออีกเลยเนาะ
อืม
เอาแทกเป็นตอนก่อนนะลูก
นะ
แทกแทกตัวนั้นก่อนนะแทกตัวนี้
นะ
เป็นคนนั้นนั่น
ที่มันก่อยับมาอีกก็จะว่าได้อยู่จากนี้เนาะ
อืม
อืม เฮ็ดตามเพิ่นเลย ไป <laughs> เอาบล็อกห้องเอาบัดนี้เนาะ
น้องหลายนะขอจัดเลย
อืม ทางหลังเจ้า
ส่งบุพูน
หมดแล้ว
ยัง
ยังอยู่บ่ ยังตัวใหม่บ่ อืม แต่ทดสอบนั่นน่ะหมดแล้วเนาะ สมอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วแล้ว
พ่ออยู่
ผสมอีกจักหน่อยหนึ่งก็คือสิแล้วเนาะยังคานเดียวนี่
ฉันเจ็บ
เดี๋ยวเอาบล็อกให้
เอาโจ้เอาโจ้มา โจ้เออโจ้โจ้โจ้ ดินคูเนาะ
เฮ็ดได้บาดนี้ ตัดน้อยพี่น้องเนาะ
ไปมอบ ผู้คนชุดก่อนมาแล้ว
เออมา
ซื้อมาอยู่บ่
คือมา เอาตรงตรงตรงเลย ตรงตรงขึ้นเลย
ก่อนเลยบ่
ตรงตรงตรงดินขึ้นตรงดินใส่แล้วพอแล้ว ไม่ต้องเอาบล็อกบล็อกเครื่อง
อืม
อ๋อ
ลองนั่นเนี่ยฮะ
ของ ของอีหลานั่น ของของอีหลา ก็เพียงเอาเอาอยู่ตรงนี้ฮะ หาหาแสนไว้ทั้งคน
ก็เพียงนี้ได้
เออ
อืม
หาแสนยังไม่ยังมีขายครับ
เห็นบ่
มีได้ขายมีขายเลยหาพันสิบพันอย่างเงี้ย
เออ
คือคอยเห็ดได้หาแสนแล้ว
อืม
ใส่
อืมห้าแสนบาทนี่
เออ
อ่าโถ่
เดือนไม่จอยก็แล้วเป็นหลังเลย
ก็ห้าแสนบาทเนาะเผือกอันนี้ป้าพิลึกกะลีดแมว
เดี๋ยวน้องจ้อยเอาไปละวานหมื่นหมื่นสอง
อืม
ไปเชือกเพียงนั่นแหละ
มื้อนี้ก็เช้าอีก
มันนี่
แสนหนึ่ง มาแบ่งได้ไรเนาะ
บ่ ฮอดสองหมื่นมันนี่
ไอ้ เห็นบ่สองหมื่น
มันมันมันบ่เกี่ยวกับเชือกเปียกตัวน่ะมันแพทย์พุทธนะ
<laughs>
เออเอาเลยบัดนี้ได้
อืม เด็กปูนตัวนี้ก็ยังเรือซ้ำเด้
อ๋อคาดเนื้อตัวเองอีกของเอา
อ่าได้เห็ดได้เห็ดเลยเนาะ
นี่ตัวเองก็
อย่าให้มันแน่นเห็ดเอา
ไปเทเอาเองเลยนั่นตะกี้มันน้อยไปเทเอาเองเลย
อืม
มันจะได้แน่
อืม
มันจะได้เลยเกเดา
อืม
เฮ็ดเอาหลีอยู่แล้วบ่ได้เบิ่งนำ
อืม
เป็นขดเอาไปทำขดรอด
เสียเขานี่นะ
ไอ้อีกก้อนหนึ่งเรื่องนี้
ตัวใด
ได้ปูนตัวนี้นี่
ใช้
เนาะ ยังพอนึง ก็อีกครึ่งหนึ่งก็อีกครึ่งหนึ่งพอแล้ว
อืม
หมดครึ่งหมดครึ่งสองแล้วไปครับ
สองสามคู่
สี่คู่ เฮียไว้นกคู่พอดีครึ่งหนึ่งที่เก่า
อืม
ไว้เป็นครึ่งครึ่งแล้วเป็นแล้วกัน
มาหอดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ต้องไว้
อืม ก่อไว้น้องจ้อยให้มันแล้วนี่ ให้มันแล้วก่อนนี่ อืม แล้วก็มาก่อไม้แบบนี้เนาะ
มีมีเงินซื้อซื้อไปคนเด้อ มามาใช้เงินจ้างที่เขา ใช้เบ็ดหน่อยฮะ
อ่า ยังเหลืออีกประมาณก้อนหนึ่งก็แล้วกับคานตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องจ้อยแบบนี้เลย อ่าก็แล้วก็มื้อแรงก็น่าจะได้เทคานพี่น้องเนาะคันบ่มีหยังผิดพลาด เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากไว้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสุดท้ายนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี